วันนี้เวลา 16:45 น.สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารไปทอดพระเนตรโครงการเลี้ยงปลาในนาข้าวหมู่บ้านปศุสัตว์เกษตรมูโนะตำบลโคสิตอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสซึ่งเป็นโครงการใหม่ที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีพระราชดำริให้ทำการศึกษาแก้ไขความเป็นกรดของน้ำในบ่อให้อยู่ในระดับที่ใช้เลี้ยงปลาได้เนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำมีน้ำขังตลอดทั้งปีและมีความสมบูรณ์ของดินต่ำราษฎรจึงปล่อยให้เป็นที่รกร้างสำนักงานการประมงจังหวัดนราธิวาสจึงได้สนองพระราชดำริทำการปรับปรุงสภาพพื้นที่บ่อเพื่อให้เกษตรกรในพื้นที่มีแหล่งอาหารโปรตีนไว้บริโภคและมีความรู้ในเรื่องการเลี้ยงปลาปัจจุบันได้จัดพื้นที่เลี้ยงปลาไว้4แปลงแปลงละ10ไร่โดยแปลงแรกเลี้ยงปลาสลิดเพียงอย่างเดียวส่วนแปลงที่2เลี้ยงปลาสลิดควบคู่กับการปลูกข้าวส่วนแปลงที่เหลือจะดำเนินการต่อไปในอนาคต จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรและสมาชิกศิลปาชีพบ้านปศุสัตว์เกษตรมูโนะซึ่งได้ส่งเสริมให้ราษฎรทำงานหัตถกรรมด้วยการทอผ้าจักสานย่านลิเภาปักผ้าตัดเย็บเสื้อผ้าเขียนลายและแกะสลักไม้และทำเซรามิกตลอดจนส่งเสริมด้านปศุสัตว์ได้แก่การเลี้ยงโคพันธุ์เนื้อลูกผสมเป็ดเทศและไก่รวมถึงทำการเกษตรโดยการปลูกผักพืชไร่หมุนเวียนตลอดทั้งปีโดยมีราษฎรจากหมู่บ้านปศุสัตว์เกษตรหมู่โนะและหมู่บ้านใกล้เคียงเข้าร่วมโครงการปัจจุบันมีสมาชิกจำนวน138รายมีรายได้เฉลี่ยครอบครัวละ 30,000 ถึง 70,000 บาทต่อปี ในการนี้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรโครงการปาเสมัสอันมันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลป่าเสมัสอำเภอสุไหงโกลกซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มีพระราชดำริให้กรมชลประทานพิจารณาขุดคลองสายต่างๆพร้อมกับก่อสร้างอาคารบังคับน้ำในคลองขึ้นเพื่อระบายน้ำเปรี้ยวและผันน้ำดีจากคลองโต๊ะแดงลงสู่คลองมูโนะซึ่งผลจากการดำเนินงานทำให้สามารถเก็บน้ำไว้ในคลองมูโนะเพื่อช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรเพาะปลูกของราษฎรในโครงการบ้านโคกชุมบก บ้านโคกงูและบริเวณใกล้เคียงให้มีปริมาณน้ำเพียงพอสำหรับทำการเกษตร จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรโครงการก่อสร้างประตูระบายน้ำกลางคลองมูโนะและท่อระบายน้ำปากคลองโต๊ะแดงอันเนื่องมาจากพระราชดำริบ้านโคกูแวตำบลพร่อนอำเภอตากใบซึ่งเป็นโครงการก่อสร้างและปรับปรุงอาคารชลประทานเพื่อทดน้ำให้กับพื้นที่การเกษตรบางส่วนของอำเภอตากใบและอำเภอสุไหงโกลกประกอบด้วยพื้นที่โครงการ2ส่วนพร้อมกับปรับปรุงเสริมคันคลองมูโนะ2ฝั่ง ที่จะสามารถส่งน้ำไปช่วยเหลือพื้นที่ทำการเกษตรในเขตตำบลโคสิตตำบลนานาคและบางส่วนของตำบลมูโนะรวมทั้งส่งน้ำให้กับพื้นที่โครงการหมู่บ้านปศุสัตว์เกษตรมูโนะอันเนื่องมาจากพระราชดำริและโครงการอื่นๆตลอดจนช่วยชะล้างดินเปรี้ยวบริเวณหมู่บ้านต่างๆในพื้นที่โครงการซึ่งการดำเนินการก่อสร้างคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในสิ้นปีนี้